สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมว่าอะไรอยู่ข้างหลังเรา โน่นโอ้โห เราจะทันฝนไหมคะเนี่ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราทำเวลานะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว เราแค่จะเข้ามาดูในจุดที่เราจะเข้ามาดูไม่นานนะคะ เดี๋ยวเดินไปที่เขตพระราชวังหลวงกันเลยเดินแข่งกับฝนทุกคนเห็นฝนไหมช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะทุกคนดังนั้นเนี่ย <laughs> นอกจากเราจะต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วนะคะเราต้องทำงานแข่งกับฝนโอ้โหดูดิ ก้อนใหญ่ด้วยนะคะทุกคนไม่ธรรมดามากนะคะอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปที่เขตพระราชวังหลวงกันนะคะ มีจุดหนึ่งนะคะที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีจุดหนึ่งหรอกมันมีหลายจุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะ ถ้าเราค้นพบนะคะว่าจุดไหนเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรที่เรายังไม่ได้แบบเก็บข้อมูลเอาไว้ เราก็จะลงพื้นที่กันเป็นจุดๆกันไปนะคะต่อไปนี้เราจะทำแบบนี้นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ย มาวัดพระศรีสรรเพชญกันจนนับครั้งไม่ถ้วนละนะคะหลายคนอาจจะเบื่อแล้วว่ามาบ่อยจังนะคะแต่กี้ยังไม่เบื่อหรอกนะคะเพราะว่า เราชอบอยู่แล้วนะคะสวย นะคะ แล้วก็ สถานที่เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย มันมีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ที่เราขึ้นไปมาเมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา แล้ววันนั้นน่ะกี้ก็บอกทุกคนว่า อันเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยกี้ยังไม่มีนะเดี๋ยวจะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย พอเราได้เรื่องเราก็จะมาดูข้อมูล เขาเรียกอะไรนะลงมาในพื้นที่จริงกันนะคะก็จะเก็บภาพฝากนะคะแล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็คงต้องบรรยายเพิ่มเติมแล้วกันนะคะเพราะว่า ข้อมูลพวกนี้นะมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดมาก แล้วก็คำพูดบางคำพูดเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะแบบพูดผิดได้เลยนะคะทุกคนคะวันนี้ประตูเปิดแน่ <laughs> เรานี่เป็นแผนกอัปเดตประตูนะคะ ชาติที่แล้วอาจจะเป็นคนรักษาความปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คอยสนใจกับประตูเขาว่าเขาจะเปิดหรือไม่เปิดอยู่ตลอดเวลา จุดที่กี้กำลังจะพาทุกคนเดินไปนะคะคือพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ ออกเสียงว่าพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ไพยนต์ก็ได้นะคะ มีเรื่องราว บางอย่างที่เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ ก็อยากจะเก็บไว้เป็น ข้อมูลส่วนตัวด้วยแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีภาพประกอบด้วยนะคะว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะแต่ว่าสถานที่จริงตอนนี้มันก็เหลือเท่านี้แล้วนะคะ โอ้ย ร้อนปี๊ด แดดไม่มีเท่าไหร่นะแต่ว่าร้อนมากเลยเพราะว่า อากาศเหมือนฝนจะตกขมุกขมัวไงบอกไม่ถูกแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเยอะนะคะ อ่ะ จะถึงแล้วค่ะทุกคน จะถึงแล้วนะคะ พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ค่ะทุกคน กี้จะพาเดินมาตรงนี้นะ เป็นพระที่นั่งองค์เดียวเลยค่ะทุกคนที่อยู่นอกที่อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอกนะคะ โอ้โห ป้ายสวยงามขึ้นเป็นกองนะคะทุกคนดูสิ เนื่องจากว่า <laughs> คือเป็นเพราะว่าฝนมันตกไงมันก็เลยชะล้างขี้นกที่มันอยู่บนนี้ไปซะเรียบเลยอันนี้คือป้ายล่าสุดที่กรมศิลป์มาติดไว้นะคะ มันจะสามารถถ่ายรูปแบบ AR ได้นะคะก็จะเป็นภาพเสมือนจริงของพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ทุกคนเห็นไหม เห็นคะ อันนี้เป็นอันเก่าแล้วนะคะอันนี้เป็นอันเก่าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่อันนี้เป็นอันเก่าแล้วนะคะ พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ค่ะทุกคนนะคะ นี่ข้อมูล อันนี้ก็เก่าแล้วเหมือนกันนะคะแต่ก็ถึงจะเก่าแค่ไหนก็ถือว่าเป็นข้อมูลชั้นต้นชั้นดีที่ ทำให้เราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระที่นั่งองค์นี้นะคะว่า มันใช้ทำอะไรยังไงสำหรับคนที่ ยังไม่มีข้อมูลนะคะในเรื่องของการมาท่องเที่ยวแบบประวัติศาสตร์เนี่ย ป้ายแบบนี้ก็ถือว่าให้ข้อมูลพอสมควรแล้วนะคะแต่เพียงแค่ว่าตรงนี้ มันสามารถที่จะแบบมีเรื่องราวพูดต่อกันไปได้อีกไม่รู้จบเพราะอย่างที่บอกว่า ในเขตพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณของอยุธยาเนี่ยนะคะ มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะคะเพราะอย่างที่บอกว่า400 กว่าปีที่ผ่านมาที่กรุงศรีอยุธยานะคะพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองไล่ลงมาเลยเนี่ย เริ่มตั้งแต่เขตพระราชวังหลวงยังอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญอยู่เลยนะคะจนปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่จนปัจจุบันจนในระยะหลังเนี่ย พระบรมไตรโลกนาถท่านทรงอุทิศพื้นที่ของวังไปสร้างวัดพระศรีแล้วก็มาสร้างวังในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นกลาง ชั้นในใช่ไหมคะรวมไปถึงชั้นนอกตรงนี้ด้วยแหละนะคะ ในยุคของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยก็คืออยุธยาช่วงแบบเกือบจะขึ้นกลางๆแล้วแหละนะคะเพราะนั้นก็ 300-400 ปีแหละประมาณนี้นะคะมันมีเรื่องราวมากมายอยู่ในนี้นะคะในส่วนของพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์เนี่ย กี้เคยคุยไปแล้วนะคะว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระนารายณ์ตอนที่ ชิงบัลลังก์กันกับพระศรีสุธรรมราชาเนี่ยที่พระองค์ทรงประทับอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ต่อสู้กันกับพระเจ้าอานะคะแต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดถึงในเรื่องของสมเด็จพระนารายณ์แต่กี้จะพามาดูพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์ใกล้ๆนะคะเพื่อให้เห็นว่า พระที่นั่งองค์นี้เนี่ยในสมัยอยุธยาเนี่ยนะคะ มีการ เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์เวลาที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินออกมาจากเขตพระราชวังด้านในนะคะสมัยคือข้างในมันก็จะเป็นวังเป็นอะไรใช่ไหมคะออกมาที่เขตพระราชฐานชั้นนอกเนี่ยก็จะมาประทับที่พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ พระองค์ก็จะประทับอาจจะ กี้ก็ไม่แน่ใจนะมันจะมีสองอันติดกันนะทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแต่ว่าในรูปภาพที่เราเห็นที่ศูนย์ประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ พระองค์จะประทับอยู่ทางด้านหน้า ซึ่งเวลาจะชมก็อาจจะต้องประทับอยู่ด้านหน้าหรือเปล่านะคะ เพื่อจะได้เห็นการแสดงได้อย่างชัดเจนนะคะ สมัยนั้นก็จะมีการแสดงแบบดึกดำบรรพ์ระเบงใช่ไหมโขนเขิน หรือว่าพิธีพยุหยาตราธรรมสถลมาศทหารสวนสนามหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะแสดงที่เขตตรงเขตลานกว้างตรงนั้นนะคะ คือพูดง่ายคือเขตพระราชฐานชั้นนอกเนี่ยนะคะ มีพระที่นั่งแค่องค์เดียว แล้วก็ เรียกว่าเป็น คือถ้าจะเทียบสมัยนี้มันเหมือนสนามหลวงเลยอะนึกภาพออกไหมเป็นที่ที่ใช้จะทำ activity ต่างๆ ของวังของในวังเขา ไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์กันใกล้ๆค่ะทุกคนตามมาเลยค่ะ